เทพก็กลัวนะเทพก็กลัวกุญแจมือนะนายแม่บอกก่อนนะเทพกลัวกุญแจมือนะฉันบอกก่อนนะเทพลุงนะไม่ฝ่ามือกับกุญแจมือสองอย่างค่ะกลาด เทพกลาด เล่ที่มาจิ้งอยู่ได้ปรือในคุณ กลาดค่ะ ร่างตรงร่างไรกลาดพี่กุญแจมือกับขว้ามือกลาด รอง <laughs> เอ้พี่พุทธมนต์ต้นนี้ก็ไม่รวยไรนะแล้วโยนผักเดียวจุงนองกับคุณโยไม่ใจใจไหนเมก็คุณโย คุณโยเร่ง ต้นจมก่อนต้นจมก่อนชมก่อน <laughs> หอยได้โค้งกว่ามือไหนเมอย่าจะไปปล้ำมือไอไปตั้มก็จ้อยเอาเขากับเขาก็เป็นคนที่ไม่ใกล้บายคนหนึ่งเราก็อย่าไปตั้มละกุญแจมือสักชิดค่ะ ร่างทรง เทพที่อยู่ในกาย กลาดกุญแจมือกับขว้ามือตู่จัวตาหนำโรนกัน <laughs> ถามว่านายแม่เชื่อไหมของแบบนี้เชื่อนะ เชื่อนะแต่ไม่ใช่บ้านนี้ แต่ไม่ใช่บ้านนี้ฉันเล่เลวบ้านนี้เล่ตรงปลือเอฉันมุ่น360องศาฉันมุ่นปลือเรดาฉันไม่รับเลยกว่าเปี้ย จริงเรดาไม่รับเลยแล้วไม่มีกล้วยกันวะ คนมีบุญร้อยแก่หน้าตามองเศร้าจบเตี่ยมัน จบเตี่ยมันค่ะคนมีบุญเนี่ยคนมีวาสนาเนี่ยหน้าตาผิวพรรณต้องผ่องใสพูดจาเนี่ยต้องน่าฟังต้องเป็นดอกกุหลาบนะคะต้องอ่อนน้อมถ่อมตนไม่จ่ายว่าราราเร่งเร่งปลำแต่เอาจันนาเร็วเอาคำว่า ไม่มีขันติโมหะโทสะไม่มีความยับยั้งชั่งใจ มึงไม่ใจยังรักเต็ด มาไม่ลุย แล้วร้อนเปื่อนเก่งอีบ่าวจังโจรร้อนเปื่อนเก่ง น่าอยู่ แม่ย่าไม่ใช่คนดี แม่ย่าไปว่าเขาได้ยังไงอ่ะเขางามนะ เขางามเนาะแค่เขาทาแป้งผิดเบอร์แม่ย่า นะ แม่นก ตนอาบน้ำมั่งนะแล้วตึงตนลงสระผม ตึงตนลองทาแป้งให้ทุกเบอร์นะตึงทาปากอ่อนๆรอบดวงตานี่ตนลงฟิลเลอร์ดีๆเนี่ยต้องลง รองพื้นอะ เขาเรียกอะไรวะ shading นะตนลงตรงนี้ในว่างจักคิด ตึงตน สื่อเปงไอ้ทุกเบอร์หน้า ตึงเตือนแต่งหน้ามั่ง ผมนี่นะ ตึนซ่า ตึนไม่ต้องไปเอาที่ปัดหัวมาปัดมาปิดนะ 909,000 กับ 909,000 ไป ซื้อไลโอมาใช้ด้วย ไลโอเนี่ยนะ ช่วยให้ผมขึ้นนะ ไม่ชอบเจ้าของไม่เป็นไร ฝากเพื่อนซื้อก็ได้นะ ฝากเพื่อนซื้อก็ได้ไม่ปรือ เธออย่ามีทิฐิ ไม่งั้นเธอจะหัวล้าน เธออย่ามีทิฐิ เธอต้องดูแลตัวเอง เห็นว่าคนรวยมีบ้านตั้ง 50 ล้านนู่น ซื้อมั่งเลย ไปฉีดผิว ไปหาหมอมั่ง ไม่ใช่หาแต่หมอผี ไปหาหมอศัลยกรรม หาหมอเวชสำอางมั่งนะ เธอเข้ามั่งคลินิกกัน คนรวยๆ อ่ะ เขาต้องบำรุงผิวพรรณตัวเองให้ดีนะ โอ้ ใครว่าถูกใส่ทองแล้วเหมือนพม่า ไม่ต้องไปสน ซื้อมาใส่ ซื้อมาใส่เลย คนถือศีลนั่นเขาต้องอาบน้ำกัน ไม่ใช่ชูชก เธออย่าเป็นพระนวกะ ไม่อาบน้ำ 3 ปี 10 ปีนะ เธออย่าเป็นสายนั้น พระนวกะนะไม่อาบน้ำเลย มันเหม็นสาบมัน พอเหม็นสาบถึงมันเป็นปัญหาครอบครัว เธอรู้ไหม เข้าใจ พอเหม็นสาบแล้วมันเป็นปัญหาครอบครัว เปิดมาเหม็นจงปะนี่หาย เปิดมาเหม็นจงและตำปลื้อ ตัวอย่าต้องทำตัวเหม็นจง ตัวอย่าทำตัวเอือด นี่นายแม่สอนนะ ไม่ใช่ว่าสอนปรือนะ เป็นห่วงตัว แม่นก โอ้ ฉันเป็นห่วงตัว ฉันเป็นห่วงแรง วันนั้นนะ ตีฟาร่ามาเลยนะ วันมา สน.ทองหล่อ เธอตีฟาร่าเลย แล้วเธอจ้างช่างแต่งหน้าเลยนะ จ้างช่างแต่งหน้าเลย แล้วฉีดน้ำหอมมากัน ไม่งั้นเอือด โอ้ คนทรงเอือดนั้นต้องทำตัวให้มันอย่าเอือด และอย่าใส่เสื้อสีแดง เสื้อลายไม่เหมาะเลย มันดูวกๆ นะ ใส่เสื้อสีพื้นนะ จะดูแบบสะอาดไม่วกๆ พอเธอใส่เสื้อลายปุ๊บวกๆ เลย มันแลวกๆ เธอต้องหาคนที่ เขาเรียกอะไรอะ สไตลิสต์นิดนึง ดูแลการแต่งตัวนิดนึง แล้วการแต่งตัวลูกเวลาออกงานเปลี่ยน หาคนอื่น เหมือนลิเกเลย เฮ้ เหมือนกุมาร กุมารทองอะ แต่งตัวพลูเหมือนกุมารทอง อย่าหาทำ เอ็นดูนะ เปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนใหม่หมดเลยนะ ถ้าจะอยู่ในวงการนี้เปลี่ยนใหม่หมด จ้างสไตลิสต์ ตัวไปเลนุ่น น้องหญิงกับท่านพี่นุ่น นั่นเห็นไหม เขามีจุดยืนของเขา ตัวเห็นไหม ทุกวันนี้คน คนหนุ่มฉันว่า เอ้า ทุกวันนี้ฉันกลายเป็น FC น้องหญิงไปแล้ว <laughs> ฉันแลทุกคลิป <laughs> โอ้ จากที่ว่ามึนหมดแล้วค่ะ ตอนนี้ทุกวันนี้ เอ้า กลายเป็น FC โดยไม่รู้ตัวนะ ไอ้กันว่าก็ไม่ทำความลำบากให้ใคร ไม่เที่ยวขาดหุ้น ไม่เที่ยวไปทำร้ายใครครับ ปล่อยเขาไปตะค่ะ เพราะว่ามันยังปนีกันยังเกลื่อนโลก แต่ว่าคนที่เขาไม่หาเรื่องคนนะ ใครวิพากษ์วิจารณ์เขาเนี่ย เขาไม่ใช่สน แล้วเขาพูดจาดีนะ เขาพูดจาดีของเขา เขาจะเลอะเทอะอะไรของเขา เขาก็อยู่ในกรอบของเขานะ อันนี้โดยความคิดส่วนตัวนะ โดยความคิดส่วนตัวนะ เขาพูดจาดีแล้วเขาไม่เลอะเทอะ เขาเลอะเทอะก็เลอะเทอะเรื่องของเขา แต่เขาไม่ก้าวร้าว อันนี้เนี่ย เรามองเลยว่าเขาเป็นคนที่อยู่ในโลกของเขาแหละ ไม่สร้างปัญหาให้ใคร เขาก็จะเผยแพร่แต่ในมุมของเขา มุม อ่ะ คนชอบก็มองดูไปดิ ถูกไหม เขาก็ไม่ได้ไปบิดเบือนพระพุทธศาสนาอะไรนี่ ถูกไหม มันเป็นความเชื่อของเขา เขาก็ไม่ได้มาอ้างพระไตรปิฎก พระไตรปิฎกอะไร เขาไม่ได้อ้าง มันเป็นความเชื่อ จะให้เขามโนเองก็คือมโน มโนแต่สวนนะคะ โลกของเขา คนไม่ได้เชื่อหรอกค่ะ คนไม่ได้เชื่อ แต่คนกลับเอ็นดู แปลกนะ แปลกนะ คนไม่เชื่อ แต่คนกลับเอ็นดูในการใช้ชีวิตของเขา คนกลับไปเอ็นดูว่าเขาเจออะไรมาถึงเป็นแบบนี้ คนเลยมองผ่านไป ในแม่ไปนั่งดูนะ ในแม่ว่าเขาไม่ปกติ แต่เรามอง ทำไมเราสงสารเขาจัง เขาก็ไม่ได้ไปสร้างความเดือดร้อนให้ใคร อีกอย่างเขาไม่ก้าวร้าว เห็นใจ อันเนี้ยเกิดความเห็นใจ เขาไม่ก้าวร้าว เขาไม่เที่ยวไปพาน มาออกรายการโน่น เอ้า บิดเบือนมาเอาเขามาขายโน่นนี่นะ นี่คือคนมีภูมิ จิตใต้สำนึกเขาดี อย่างอื่นไม่รู้ แต่ในแม่รู้ว่าจิตใต้สำนึกเขาดี คือเขาจะเพี้ยน เขาจะทำอะไรไม่ถูกใจคนทั้งประเทศ หรือว่าไม่ถูกใจหลายๆ คนละ แต่ทุกคนแปลกนะ ทุกคนกลับมองผ่าน ในแม่ไปนั่งดูคอมเมนต์นะ ในแม่ชอบไง เราก็ไปนั่งดูคอมเมนต์ ว่ะ เราก็กลายไปเป็น FC เขาเฉย <laughs> แปลก แปลกนะ แปลกนะ เราอยากรู้ไงว่าเขาใช้ชีวิตแบบนี้จริงๆหรอ คือชีวิตที่เขาใช้เขาไม่เฟกไง เขาจะบอกว่าเขาจะไปอึด้วยกัน จะไปอะไร เขาไม่มีอะไรด้วยกัน อันนั้นเราไม่รู้ แต่เราไปดู เรากลับเป็นแบบ ว่ะ สงสารเขาเนาะ ที่เขาเป็นแบบนี้ ความคิดเขาเป็นแบบนี้ สงสารเขาเนาะ แต่อีกอย่างหนึ่งเขาก็ไม่ได้ไปเรียก ไปฟ้องใคร ไปสร้างปัญหาให้ใคร ไปก้าวร้าว ไปด่า ไม่มี ไม่มีจุดนี้ เราก็เลยมองเป็นว่ามันเหมือน สารคดี <laughs> สวัสดีค่ะ แต่รู้ว่า เหมือนสังเกตดูว่าเหมือนผู้ชายจะเป็นคนนำเขาเนาะ ทำให้เขาเชื่อในตรงนี้ สงสารมากสงสารผู้หญิงนะไม่ได้สงสารผู้ชายแต่สงสารผู้หญิง ก็ขอให้เขาใช้ชีวิตแบบมีความสุขแบบนี้อันไหนที่ไม่ถูกต้องก็อย่าทำ ให้คนเห็นแต่มุมที่เขาไม่สร้างความเดือดร้อนให้ใครแบบนี้ในแม่ว่าดีนะ จริงค่ะใครตำหนิอะไรเขาฟังผิดก็แก้อยู่ที่นี่จริงอันนี้จริง มีแต่คนแต่งเพลง <laughs> เนาะแปลกเนาะ เที่ยงคืนอ๋อเที่ยงคืนถ้าอยู่ถึงนะ เที่ยงคืน เอ็นดูนะเรามองเอ้าฉันก็ไปนั่งดูเขาทุกคลิป <laughs> อีฉันไปนั่งเล่ก็ทุกคลิปนะฉันว่าเอ้าเสร็จแล้วฉันเป็น FC น้องยิ่งเสียแล้ว <laughs> อ่ะ เหมือนมีความ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ แบบนั้นล่ะค่ะ เวลาคนที่มีปัญหาจิตใจเขาจะอ่อนแอ แล้วความคิดจะไปผูกกับจิต ทำให้เขาเชื่อและเชื่อในเรื่องนะตรงนั้นแล้วเรื่องนั้น การที่จะไปบอกว่าเฮ้ยเรื่องนี้ผิดนะให้เลิกเชื่อเขาก็ทำไม่ได้ค่ะเพราะเขาเชื่อไปแล้ว เนาะก็ดูกันไปค่ะ มันเป็นข้อเปรียบเทียบ ในเรื่องจิตใต้สำนึก ในเรื่องจิตใต้สำนึก อันนี้นะ จิตใต้สำนึกที่ดี การกระทำคำพูดจะออกมาดีต่อให้เขาเจ๊ เขาก็เจ็บตรงนั้นแล้วเขาก็จบ เขาแค่จะบอกให้คนเห็นในมุมของเขาในแม่ไม่ได้เข้าข้างเขานะว่าเขาดีหรือไม่ดีไม่ได้พูดว่าเรื่องนี้ว่าดีหรือไม่ดีไอ้ที่สิ่งที่เขาทำก็ไม่ได้ถูกต้องหรอกค่ะ สิ่งที่เขาทำก็ไม่ถูกต้องแต่มีข้อเปรียบเทียบว่าเขาเจ๊แล้วเขาก็จบณตรงนั้น เขาพยายามให้คนเห็นในมุมความคิดของเขาว่าเขาคิดแบบนี้เขาเจอแบบนี้แต่เขาจะไปพูดให้คนอื่นเชื่อเป็นไปไม่ได้เพราะตัวเราก็ไม่ได้เชื่อในแม่ก็ไม่ได้เชื่อในสิ่งที่เขาเจอเพราะมันเป็นแค่ความคิดของเขาเราไม่ได้เจอกับตัวเราเลยไม่เชื่อ เมื่อไหร่จะเกม เกมไหนคะ จริงๆเขาก็ทำกันอยู่นะคะทุกวันนี้มันก็เกมอยู่แล้วนะ แต่แค่ยังไม่ได้ยุติเข้าใจไหมคะถ้าถามว่าเมื่อไหร่จะยุติ ต้องถามศาล ปมในอดีตเขาทำให้เขาเป็นแบบนี้ฟังที่เขาเล่าในรายการต่างๆไปรักใครๆเอ็นดูเนาะเราก็ไม่รู้นะถ้าณวันหนึ่งที่เราไปเจออะไรที่มันแบบเสียใจหนักๆเนี่ย นายแม่จะบ้าไหมพี่ทูถ้านายแม่บ้าอย่ารังเกียจนายแม่นะ <laughs> นายแม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เมื่อไม่นานนี้เองนะคะเราเลยรู้ว่า ในวันที่เราอ่อนแออะไรเข้ามาหาเราเนี่ย ไปหมดนะ ใจเราไปกับเขาหมดนะ ไม่ดีก็เป็นดีเห็นถูกเป็นผิดเห็นผิดเป็นชอบ เป็น ถ้าความคิดกับจิตเรานะตรงนั้นเราต้องดูว่าในวันที่เราอ่อนแอใครเข้ามาหาเราก่อนคนคนนั้นล่ะค่ะจะสามารถจูงเราได้ อันนี้ ระวังนะต้องมีสติเยอะๆสมมุติว่าในวันหนึ่งเนี่ยที่เราล้ม จากความรักก็แล้วแต่ จากครอบครัวก็แล้วแต่ แล้วดันมีคนคนหนึ่งอ่ะเข้ามา คนคนนี้อาจจะดีก็ได้ อาจจะไม่ดีก็ได้ แต่ในความรู้สึกเราคิดว่าเขาเข้ามาเป็นเพื่อนเรา ใจเราเอนทันทีนะ เอนไปทางดีก็ดีเลยแต่เอนไปในทางที่ไม่ดีก็ไม่ดีเลยกรณีนี้ก็กรณีเดียวกันค่ะณตอนที่จิตอ่อน ผู้ชายคนนี้ท่านพี่เข้ามา ท่านพี่อาจจะเข้ามาเนี่ยด้วยเรื่องธรรมะด้วยการพาไปทำบุญโน่นนี่นั่นแต่ท่านพี่แฝงไว้ด้วยความเชื่อ ว่าเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้เป็นอย่างโน้นแล้วพอจิตเนี่ย มันฝังไปกับเรื่องความเชื่อเหตุการณ์ตรงหน้ามันอาจจะเกิดเรื่องบังเอิญโน่นนี่นั่นต่างๆนานาทำให้เขาเชื่อในสิ่งนั้นไปเลย จริง เจอมาแล้วฉันเจอมาแล้วเธอฉันเจอมาแล้ว ฉันเจอมาแล้วฉันไปศรัทธาพญานาคอยู่ตั้ง2-3ตั้งเป็นเกือบปี ฉันไปหลงอยู่นั่นนะ ดีนะมีคนมาดึงทันนะไม่งั้นป่านนี้ฉันคงเลื้อยไปแล้วนะคะ <laughs> โอ้ย ไม่งั้นป่านนี้จะเป็นผู้วิเศษเลวฉันตั้งตำหนักไปแล้วป่านนี้เอาตา จะตั้งแข้งกันเลยนะเชื่อมจิตกับเชื่อมจิตเละเอาตาจูนายแม่นะคะตำหนักนายแม่นะ ถือว่าถ้าฉันตั้งตำหนักกับเธอเนี่ยใครจะมาหาแค่มากกว่ากัน เธอเลตี้ กลับลั่นกลับทันตูฉันจัดบุญจัดไม่อันฉันตั้งตำหนักไปแล้ว โอ้ ไม่งั้นนะนายแม่ตั้งตำหนักไปแล้วเอาตา แบ่งแยกกันเอาตา ใครมาหานายแม่ ฉันไม่เอาตังค์เลย <laughs> เอาตา แล้วนายแม่ไม่สอนเลยนะธรรมะนะฉันไม่สอนเลยบอกฉันสอนไม่เป็นฉันผ่าหมู่ปักเดียว ฉันป่าไปไหว้ปักเดียวอะไรติดตามให้ฉันรวยฉันป่าไปไหว้ เอาตา เราพูดถึงความมูนะ ตัวนายแม่เลยนะฉันนะทำงาน 100% แต่ฉันมู300อ่ะฉันบอกก่อน ทำงาน 100% แต่ฉันมู300ค่ะ ไอ้ไรที่เขาว่าดีตีด้าน้อยนะโอ้ไปหมด ไปหมดค่ะ